ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของเก๋าเกมกันต่อนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะรอคอยเพราะว่าสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ เราเตรียมเอารวบรวมประเด็นที่ฮอตและฮิตมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ กับพี่ๆกูรูของเราเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่เอรัชการเปียบพงสารค่ะ
สวัสดีครับ
สุดยอดทางนักกลยุทธ์ของเรานะคะพี่เบนมายุรีโชวิการค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องกระแตวันนี้ สี่ ธันวาคมนะครับเผลอแป๊บเดียวจะหมดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ Set Index perform ไม่ดีเลยนะครับ หลังจากต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพยายามขึ้นไป
ค่ะ
test หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
อืม
พอไม่ผ่านปุ๊บก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ หลุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ก็เหมือนจะเป็นขาลงระยะกลางๆแล้ว แล้วล่าสุดก็ลงมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะครับ กลุ่มพลังงานลงเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะปตทสผเนี่ยปรับตัวลงมาถึงประมาณ หกสิบเอ็ด บาทละลงค่อนข้างเยอะนะครับกลุ่มสื่อสารหลังจากประมูล
ค่ะ
สี่จี เสร็จเนี่ยโอ้โหลงหนักเลยนะครับ Advance InTouch นะครับ True แล้วก็ Jasmine เนี่ยลงประมาณ
แจสมิน
สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง เดือนนะครับ แล้ว ดี แท็ก ลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงค่อนข้างเยอะมาก กลุ่มธนาคารยังดูเหมือนมีแรง support อยู่นะครับ ก็เรียกว่ายังปรับตัวพยายามช่วยพยุงตลาดอยู่ แต่ในท่ามกลางบรรยากาศขาลงนะครับ กลับมี
กลุ่มที่ outperform ลง
กลุ่มพระเอก
กลุ่มที่สวนตลาดขึ้นได้และขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
มา
ซึ่งนั่นคือกลุ่มท่องเที่ยวและกลุ่มโรงพยาบาล โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ถ้าใครติดตามราคาหุ้นของหุ้นอย่าง เอ โอ ที นะครับ Mint หรือว่า Centel เนี่ยเดือนที่ผ่านมาขึ้นอย่างโดดเด่นมาก และมีvolume support ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึก สอง กลุ่มนี้กันนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันถึง outperform ตลาดได้แบบค่อนข้างเด่นชัดขนาดนี้ และราคาปัจจุบันที่ขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยแพงไปไหมนะครับ คนที่มีอยู่เนี่ยขายก่อนดีหรือว่าควรจะถือต่อแล้วแนวโน้มปีหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเจาะละเอียดทั้งสองกลุ่มครับ
ซึ่งวันนี้คนที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของทั้งสองกลุ่มนี้ก็คือคุณจิติมารัตนธรรมนะคะ เป็นนักวิเคราะห์ทางสายของท่านที่เป็นโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ท่องเที่ยว แล้วก็ยัง cover ในเรื่องของอาหารด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับน้องออก็ให้เกียรติรายการครั้งที่สองนะครับคำถามแรกเลยนะครับ เปิดเลยว่าเอาโรงแรมก่อนนะครับ หลังจากที่เราเกิด bomb ช่วงประมาณสิงหาคมเนี่ย ราคาหุ้นกลุ่มโรงแรมเนี่ยปรับลงไปเยอะ อย่างมิ้นเนี่ยลงไปประมาณสัก ยี่สิบสาม บาทเน่านี้ขึ้นมา
อืม
สามสิบหก นะครับ เซนเทลลงไป สามสิบสอง วันนี้ขึ้นมา สี่สิบหก ขึ้นแบบเกือบเกือบ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ภาพรวม quarter สาม earning ออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วมีปัจจัย เด่นอื่นไหมครับ ที่ทำให้ สอง ตัวนี้ perform โดดเด่นมากเลยในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาครับ
จริงๆ quarter สามเราเจอเหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์ด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วผลที่ออกมาเนี่ยไม่ไม่แย่เท่าที่คาดนะคะโรงแรมที่กระทบจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมแถบราชประสงค์ก็คืออย่างเช่น ไฮแอท เอราวัณ
ค่ะ
เซ็นทารา เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของโรงแรมที่ไกลออกไปหน่อยอย่างเช่นสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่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 โดนเท่าไหร่
ไม่กระทบ
ยิ่งต่างจังหวัดด้วยแล้วนี่ก็คือแทบไม่โดนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Impact ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้น quarter สามงบที่ออกมาจึงค่อนข้างดีนะคะ อย่างเซ็นเทลเนี่ยกำไรโตประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้
year on year หรือ
year on year นะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็อย่างมินเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นงบที่ค่อนข้างดีเลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นฐานที่ต่ำด้วยนะคะก็เลยทำให้โตค่อนข้างดี
ใช่ปีที่แล้วเราเพิ่งจะเปลี่ยนตัวการเมืองพอดี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยงบออกมาค่อนข้างน่าพอใจ แล้วก็ ผลกระทบไม่มากเท่าที่คาดหุ้นก็เลยตอบรับค่อนข้างดี
ก็คือฐานปีที่แล้วมันต่ำกว่าที่คาดไว้พอปีนี้ก็เลยปรับตัวขึ้นมาได้ด้วยฟื้นตัวได้แล้วใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ ถือว่าฟื้นตัวแล้วอย่างอย่างคนจีนใช่ไหมคะที่เจอเรื่องเหตุการณ์ระเบิดตรงนั้นเนี่ยคือช่วงแรกเนี่ยก็คือหายไปเหมือนกันนะคะจะต่ำกว่าเดิมประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเช็คกับทางทัวร์โอเปอเรเตอร์เขาก็บอกว่าขึ้นมาเท่าเดิมแล้ว
อืม
ก็ถือว่าโอเค
อืม งั้นแปลว่างบในไตรมาสที่สามที่เห็นการฟื้นตัวเนี่ยมันฟื้นมาจากธุรกิจท่องเที่ยว แล้วตรงส่วนอาหารของ
ใช่
CENTEL กับมิ้นเป็นไงบ้างอะคะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่อย่าง Food Business เนี่ยยังเขาเรียกว่ายังติดลบอยู่ Same Store Sale นะคะ
อืม
ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดี
อ๋อ ค่ะ
ความต้องการการบริโภคอาหารเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะก็เลยทำให้
ค่ะ
performance ช่วงตรงตรง food เนี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่าหนุนโดยของ Hotel Business มากกว่า
อ๋อ โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเป็นมาถามใน quarter สี่กับ quarter หนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวก็คือเข้าสู่ฤดูกาล high season นะคะแนวโน้มนะคะในไตรมาสที่สี่กับไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าเองเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่จะเซอร์ไพรส์มากไปกว่าสิ่งที่ตอนนี้ราคาหุ้นก็สะท้อนมาละในหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที ก็สามร้อยกว่าบาทแล้วนะคะแล้วก็ Mint CENTEL เองก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีอะค่ะ
คืออย่างในเรื่องของ quarter หนึ่ง quarter สี่ quarter หนึ่งเนี่ยเรามองว่าเซอร์ไพรส์ถ้าเท่าที่เห็นเนี่ยคิดว่าไม่มากนักนะ
ค่ะ
ในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย quarter สี่ปีที่แล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวเริ่มฟื้นกลับมาเลเวลเดิมแล้วขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเทียบ
ค่ะ
growth year on year ใน quarter สี่ หนึ่งห้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ฐานมันขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้น growth เนี่ยจะไม่ค่อยเยอะแล้วอาจจะมากอาจจะโตแบบสักประมาณ
อืม
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโตแบบเยอะมากนะคะแบบ
อืม ค่ะ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะมี
ค่ะ
positive catalyst ที่มา drive ราคาหุ้นใน sector นี้ต่อได้ไหมเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็หุ้นขึ้นมาตอนนี้เทรดค่อนข้างค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ valuation
พี อี ค่อนข้างแพง
ใช่ค่ะก็คิดว่าถ้าไปต่อก็ได้อีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
แล้วกรณีที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบที่ปารีส
ค่ะ
นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเองเนี่ยเราเราได้อานิสงส์ไหมคะคือนักท่องเที่ยวจีนเปลี่ยน routing มาเที่ยวแถวนี้แทนไหมคะเนี่ย
ก็ก็พยายามหวังเหมือนกันซึ่งจริงๆถ้าเท่าที่เช็คกับทัวร์โอเปอเรเตอร์เนี่ยคือเขาบอกว่าอย่าง route ที่เป็น outbound เอออย่าง inbound อย่างเช่นยุโรปมาไทยเนี่ยก็คือยังมาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะอืม
นะคะแต่ถ้าเกิดว่า อย่างเช่นเอเชียอย่างคนจีนอย่างเงี้ยที่เดิมทีจะไปยุโรปแล้วเปลี่ยนใจมาไทยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายังเห็นไม่ชัด คือยังยังไม่ชัดต้องรออีกสักหน่อย
อืม
แต่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถือได้ว่าตัวเลขน่าจะเป็น
อืม
normal
ก็คือ on par ไปยังยังยังไม่ได้มีเห็นอะไรที่น่าจะเห็นเป็นเซอร์ไพรส์เชิงบวกที่มากไปกว่า
normal range on par ไป เซอร์ไพรส์ ใช่
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่จะไปเชิงลบก็ไม่เห็นเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
โอเค
ค่ะก็
อืม
ครับ งั้นก่อนที่เราจะไปถามเรื่องของสนามบินนะครับ เดี๋ยวรบกวนน้องออสรุปคำแนะนำการลงทุนของหุ้นหลัก สอง ตัวคือ Mint กับ Centel นิดนึงว่าราคาปัจจุบันเนี่ยคำแนะนำเป็นยังไงครับ เทียบกับ Fair Price ครับ
ค่ะของ CENTEL กับมินเนี่ยนะคะเราให้แนะนำเป็นถือนะคะ target price ของ CENTEL อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะคะแล้วก็มินอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท
ก็ราคา CENTEL อาจจะยังมี room อีกนิดหน่อย แต่ Mint เนี่ยก็ถึง Fair Price ละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรจะถือนะครับ แล้วถ้าผ่านช่วง High Season ไปเนี่ยอาจจะมีการปรับลงบ้างก็เดี๋ยวลองหาดูจังหวะเข้ากันใหม่
คือช่วงนี้ก็รอจังหวะหุ้นย่อก่อนลงมาสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเข้าใหม่รอ correction นิดนึง
ได้ครับ งั้นก็
อันนี้เป็นราคาตอนสิ้นปีนี้หรือว่าสิ้นปีหน้าค่ะ
สิ้นปีหน้าค่ะ
สิ้นปีหน้าแล้วโอเคค่ะ
เป็นปีหน้า ครับงั้นก็จบเรื่องโรงแรมไป วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องสนามบินนะครับ ซึ่ง เอ โอ ที นะครับ เรียกว่าเหมือนเป็นธุรกิจที่เรียกว่าเหมือนเสือนอนกินเลยคือ perform มาก
ใช่
ซึ่งปัจจุบันหลายท่านอาจจะไม่ได้ติดตามนะครับ ณ วันนี้ เอ โอ ที เนี่ย market cap มูลค่าตลาดใหญ่กว่าทุกธนาคารพาณิชย์ไทยไปแล้วนะครับ ยืนอยู่อันดับ สี่ ของตลาด ก็เซอร์ไพรส์ค่อนข้างมาก คือขึ้นมาอย่างโดดเด่นเลย แผนการของ เอ โอ ที เป็นยังไงบ้าง เพราะ เอ โอ ที เนี่ยหลังจากที่ดอนเมืองกลับมา operate เนี่ยราคา เอ โอ ที ขยับขึ้นมาเยอะ ตอนนี้ดอนเมืองกำลังจะ operate Terminal สอง นะครับ แล้วยังมีข่าวเรื่องอู่ตะเภาจะมาทำการบินเชิงพาณิชย์อีก มุมมองของของเรื่องนี้เป็นยังไงครับต่อ เอ โอ ที ทั้ง Terminal สอง และและที่อู่ตะเภาครับ
ในส่วนของ Terminal สอง ที่ดอนเมืองนะคะก็มีแผนที่จะเปิดเดือน December นี้นะคะซึ่งเราก็มอง positive เพราะว่าจะทำให้ capacity ของผู้โดยสารเนี่ยการรองรับผู้โดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะจากเดิม สิบแปดจุดห้า ล้านคนจะเป็น สามสิบ ล้านคนนะคะ
โอ้เกือบเกือบเท่าตัว
อืมเท่าหนึ่ง
ซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จำนวนผู้โดยสารที่ไปที่ดอนเมืองเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านคน
โอ้
สูงกว่า capacity อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการเพิ่มตรงนี้จริงๆหนึ่งได้ประโยชน์ในส่วนของผู้โดยสารเองที่จะได้รับความเขาเรียกว่าแออัดน้อยลงนะคะ
สะดวกสบายมากขึ้นนะ
ส่วนของเอ โอ ที เองก็จะได้ในเรื่องของการ renew หรือว่าการ ปรับตัวสัญญาพวก
เพื่อเช่าพื้นที่
สัมปทาน
ครับ
ใช่พวกสัมปทานทางด้าน duty free หรือว่า commercial พวกค้าปลีก
ร้านอาหารด้วย
ใช่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยสัมปทานส่วนใหญ่จะเป็น minimum เขาเรียกว่ามีการันตีเอาไว้เพราะฉะนั้นพอได้ตรงนี้เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เอ โอ ที ก็จะมีกำไรที่เพิ่มขึ้น
อืม
ครับ แล้วส่วนอู่ตะเภาล่ะครับ
อู่ตะเภาเนี่ยจริงๆจะเป็นไม่ใช่ของ เอ โอ ที
ครับ
นะคะจะเป็นของทาง กองทัพเรือ
ครับ
นะคะซึ่งในส่วนของ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะ บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะมาแย่ง passenger ของ เอ โอ ที หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเรามองว่าไม่น่าห่วงเพราะว่าที่อู่ตะเภาเนี่ย capacity ในการรองรับผู้โดยสารแค่สามล้านคน
อ๋
นะคะเมื่อ
อืม
อ
เทียบกับดอนเมืองสามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อย
ก็หนึ่งในสิบ
impact เท่าไหร่แต่ว่าระยะยาวเนี่ยน่าจะช่วยหนุนกันและกันมากกว่าเพราะว่าเขาก็มีแผนที่จะลิงก์รถไฟระหว่างสอง สนามบิน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีความสะดวกมากขึ้น
ก็เป็นเป็นส่วนน้อยเป็นส่วน
อืม support ซึ่งกันและกัน
ใช่
support นะครับ แล้วถามอีกนิดนึงเกี่ยวกับสุวรรณภูมิเฟสสองเห็นสถานการณ์ปัจจุบันเป็นไงครับเรื่องนี้
ตอนนี้ก็คือ delay เปิดประมาณปี สองพันยี่ ยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
นะคะ
ก็อีก สี่ ปีครับ
สี่ปี
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ตอนนั้นตอนนี้ก็มี process ในการ bidding นะคะเพื่อที่จะก่อสร้างค่ะก็คือตอนนั้นก็ต้องรอไปซึ่ง capacity ในการรองรับผู้โดยสารเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้า ล้านคนเป็น หกสิบ ล้านคน
อืม
นะคะ
อืม
แต่ประเด็นอีกอันนึงที่สำคัญของ เอ โอ ที ก็คือจะมีการเปิด Terminal สอง ที่ภูเก็ต
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเพิ่ม capacity ด้วยนะคะก็จะ positive กับ เอ โอ ที เหมือนกัน เดือน February เดือน
ครับ
กุมภาพันธ์ปีหน้า
กุมภาพันธ์ ค่ะ
งั้นก็จะเห็นได้ว่าสนามบิน
อืม
เอ โอ ที เนี่ย sentiment บวกจริงๆนะครับ แล้วก็เหมือนเสือนอนกินเลย แล้วถ้าใครสังเกตใครเดินทางบ่อยๆนะครับ โอ้โห สนามบินดอนเมืองตอนนี้เสาร์อาทิตย์แน่นกว่าหมอชิตอีกนะครับ ตั้งแต่ตีห้านี่คือคนแน่นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแนวโน้มธุรกิจเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าราคาหุ้นณปัจจุบัน สามร้อยยี่สิบ ละนะครับ Fair Price กับคำแนะนำตรงนี้น้องออมองไงครับ
ปัจจุบันตอนนี้เราให้แนะนำซื้อนะคะ target อยู่ที่
ครับ
สามร้อยห้าสิบ แต่ว่าในเรื่องของการ adjust พวกสัมปทานของดอนเมืองกับทางภูเก็ตเองเรายังไม่ได้ปรับขึ้น
ค่ะ ยังไม่ได้ใส่เข้าไป
ใช่ ก็คืออาจจะมี potential upside ตรงนี้
ครับก็ชัดเจนก็เรียกว่ายังถือต่อได้และยังแข็งกว่าตลาดไปอีกสักพักหนึ่ง
อื ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบน
ได้ค่ะถ้าเราเห็นภาพโรงแรมเห็นภาพสนามบินแล้วนะคะก็มาต่อด้วยสายการบินบ้างนะคะในช่วงนี้เนี่ยเมนเห็นบางกอกแอร์เวย์ค่ะ บี เอ เนี่ยขึ้นมาแบบ
เยอะมาก
ค่อนข้างโดดเด่นนะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยซื้อประจำเลยนะคะมีรายงานแทบจะทุกวันด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ในมุมมองของคุณออเองเนี่ยมองถึงตัว บี เอ ไงคะเมื่อเทียบกับสายการบินอื่นๆที่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะ underperform มากอะค่ะ
จริงๆ บี เอ เนี่ยเขามีธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นสายการบินด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีถือหุ้นในโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทางสมุย Property Fund นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ business อื่นๆเนี่ยก็จะได้รับมาเป็น dividend นะคะซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
earning ที่ค่อนข้างคงที่นะคะ เมื่อเทียบกับสายการบินอื่นที่เขาเรียกว่าเป็นสายการบินอย่างเดียว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความผันผวนในเรื่องของกำไรเนี่ยก็จะเหวี่ยงกว่านะคะ บี เอ ก็จะ
อืม
safe กว่าระดับหนึ่งนะคะ อันที่สองที่เราชอบ บี เอ นะตอนนี้ก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขา
ค่ะ
hedge ราคาน้ำมันในราคาที่สูงนะคะประมาณสักร้อยเหรียญเลย
อืม
นะคะร้อยร้อยเหรียญต้นๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงราคาน้ำมันลงที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะได้รับ benefit น้อย แต่ปรากฏว่าใน quarter สี่เนี่ย ในเรื่องของ การ hedge เนี่ย hedge ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ จากเดิม เก้า เดือนแรกนี่ hedge ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันลงก็จะ benefit บางกอกแอร์เวย์สมากกว่าคนอื่นด้วย
อืมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะมองกันในในแง่ของ cost ก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มจะดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเทียบเป็นปีหน้าเนี่ยเทียบกับฐานปีนี้ที่
ใช่
เก้า เดือนที่ยังมี hedging อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้ในลักษณะที่เป็นเชิงบวกในแง่ของ cost ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในแง่ของสายการบินในแง่ของเส้นทางบ้างนะคะสำหรับ บี เอ เองเนี่ยตอนนี้มีแผนในการขยายเส้นทางมากน้อยแค่ไหนบ้างอะค่ะ
ก็แผนของเขาเนี่ยก็จะเน้นขยายเส้นทางที่ที่สมุยนะคะอย่างเช่นไปสมุยฮ่องกง สมุยสิงคโปร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสมุยเองเนี่ยเป็น route ที่สนามบินเขาเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกได้ว่า
ค่ะ
ตั้งราคาได้สูงนะคะก็จะได้ high margin เพราะการเพิ่ม route ในส่วนของสมุยเนี่ยจะเป็น benefit กับตัวบริษัทด้วย
อืมก็ก็
ก็แสดงว่า บี เอ ยังโดดเด่นอยู่นะครับ ซึ่งถ้าจำได้น้องโอเคยมาออกรายการกับเรา
ใช่
สิบสอง มิถุนายน วันนั้นเราก็บอกว่าสายการบินเนี่ย บี เอ น่าจะดีที่สุดนะครับณปัจจุบันก็นักลงทุนฝากถามครับ
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาเยอะแล้วเทียบกับ Fair Price เป็นยังไง แล้ว เอ เอ วี ณ ปัจจุบันคำแนะนำสั้นๆเป็นยังไงครับ
ของ Bangkok Airways เนี่ยหุ้นขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆใน valuation ของเราเนี่ย ยัง assume ราคาน้ำมันในระดับสูงอยู่นะคะก็คือจะอาจจะมี upside ในเรื่องของราคาน้ำมันที่ที่ต่ำกว่ากว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ต้องเดี๋ยวขอลองดูอีกทีหนึ่งนะคะยังแนะนำซื้ออยู่นะคะ target price อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า บาท
ครับ
นะคะ
อืม
ในส่วนของ เอ เอ วี เราก็แนะนำถือนะคะ target price อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งถ้าเทียบ valuation แล้วเนี่ยของ เอ เอ วี เนี่ยจะสูงกว่า Bangkok Airways ปัจจุบันเทรดอยู่ที่ หนึ่งเท่ากว่านะคะ ขณะที่ของ Bangkok Airways ที่เป็น core business เองเนี่ยเทรดอยู่ที่ price book per book value ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด
อืมก็ยัง
ก็แปลว่ายังพอได้อยู่นะครับ
cheap valuation อยู่
สองสายการบินนี้
ยังพอได้อยู่
ค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะสายการบินสุดท้ายค่ะสายการบินของประเทศไทยนะคะของคนไทยเลยคือการบินไทยค่ะ
ครับ
รออยู่เลยค่ะ
รออยู่เลยนะคะคือลงมาต่ำกว่าสิบบาทแล้วนะคะ
แปดบาทต่ำกว่าแปดบาทแล้ว
ต่ำกว่าแปดบาทแล้วด้วยนะคะเป็นอยากจะทราบนิดนึงว่า
ครับ
แผนในการปรับ โครงสร้างนะคะหลังจากที่เราได้ท่านดีๆท่านใหม่คือคุณจรัมพรเนี่ยเข้ามาบริหารแล้วหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของการปลดพนักงานและ Early Retire นะคะมีเรื่องของการขายเครื่องบิน
อืม
มีเรื่องของการยกเลิกสายการบินเอ่อเส้นทางบินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยมุมมองจากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นภาพของการฟื้นตัวของการบินไทยได้เร็วมากน้อยแค่ไหนคะหรือยังต้องใช้เวลาในการปรับข้างในอยู่พอสมควรนะคะ
เส้นทาง
ของการบินไทยเองเนี่ยเรามองว่าถ้าจะฟื้นอีกทีก็คือปี สองพันสิบเจ็ด เลย
ประมาณสิบเจ็ด
อ๋อยังต้องใช้อีกหนึ่งปี
เพราะ ต้องใช้อีกหนึ่งปี เพราะว่าปีนี้เนี่ยทางท่านจรัมพรก็มีแผนคือแผนการเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็น step ก็คือในเรื่องของการ restructuring ลด route ที่ไม่กำไรนะคะเส้นทางบินที่ที่ไม่กำไรอย่างเช่น
ค่ะ
แอล เอ ก็ตัด route ออกไปแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการขายเครื่องบินที่ไม่จำเป็นนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีแผนแผนที่เขาจะขายนี่คือประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบ กว่าลำสี่สิบสองลำ
อืม
แต่ปีนี้จะขาย สิบห้า ลำนะคะแต่ว่าพอขายไปเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าขาดทุนการด้อยค่าเครื่องบินใส่เข้ามาก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้บริษัทเนี่ยมีขาดทุนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ การ ขอให้พนักงานนะคะสมัครใจในการเกษียณอายุก่อนกำหนด อันนี้ก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยในปีนี้แล้วก็ปีหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของกำไรของบริษัทเนี่ยก็ยัง Impact จากในเรื่องของ cost ต่างๆที่มีเข้ามาในปีนี้และปีหน้าด้วย
อืม
ก็จะเห็นกำไรทีนึงคือปี สิบเจ็ด เลย
แต่ในเชิงผลประกอบการล่ะคะ operation เลยถ้าตัดรายการพิเศษเหล่านี้ออกไปเนี่ยเรา เรามองไอ้ตัวการหุ้นการบินไทยตัวนี้ค่ะจะเห็น perform ได้เท่ากับคนอื่นบ้างไหมคะในแง่ของ operation อย่างเดียว
คือตอนนี้ก็ถ้าถ้าพูดถึง quarter สามเนี่ยนะคะ การบินไทยขาดทุนประมาณ สิบ billion บาท
สิบ สิบ หนึ่งหมื่นล้าน
อ่าหนึ่งหมื่นล้านนะคะซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น
นะคะ
loss ขาดทุนที่เกิดจาก core business เองนะคะขณะที่เจ้าอื่นๆ อย่างเช่น Bangkok Airways หรือว่า เอ เอวี
กำไร
เขาเป็นกำไร
อืม
นะคะแล้วก็เขามี เอฟ เอ็กซ์ loss อีกก้อนหนึ่งด้วยประมาณ
อืม
ห้าพัน ล้าน เพราะฉะนั้นก็เลยยังยัง business ถ้าเทียบกันแล้วก็ยังสู้ เจ้าอื่นยังไม่ได้อยู่
เจ้ายังไม่ได้โอเค
ค่ะ
งั้นก็สรุปหุ้นการบินไทยอาจจะยัง underperform ไปอีกสักพักใหญ่นะครับแล้วก็อาจใช้เวลาเป็นปีในการกลับขึ้นมาแต่หุ้นจริงๆถ้ามองลงมาเยอะมากแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พี่เป็นมองยังไงคะ
ค่ะก็ในมุมของธุรกิจทั้งท่องเที่ยวนะคะทั้งหมดเลยทั้งโรงแรมนะคะสนามบินสายการบินเองเนี่ยมันยังคิดว่ายังเป็นพระเอกในปีหน้าเพราะว่ายังมองว่ายังเป็นกลุ่มที่รัฐบาลเองเนี่ยมีนโยบายชัดเจนในการสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอย่างกลุ่มของโรงแรมเองที่เมื่อกี้ทาง
อืม
คุณออได้มีการเรียนว่าโรงแรมเองเนี่ยอาจจะราคาจะ upside มาเยอะละนะคะก็อาจจะรอจังหวะในการปรับฐานลงเนี่ยแล้วค่อยกลับมาว่ากันแต่เป็นว่าหุ้นอย่างเสือนอนกินอย่างสนามบินอย่างสนามบิน เอ โอ ที เนี่ยเป็นว่าน่าสนใจมาก
โอ้วันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ค่ะ
ครับพี่สั้นๆนะครับก็มองว่ากลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยธีมแข็งจริงๆประเด็นการลงทุนชัดเจนประเด็นบวกรออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมมองว่าเป็นที่พักเงินของฝรั่งด้วยเพราะตอนนี้หุ้นเหมือนที่บอก เอ โอ ที Market Cap ขึ้นมาอันดับสี่แล้ว
ค่ะ
หุ้น Mint Centel ก็ไม่ได้เล็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขายกลุ่มอื่นเนี่ยกลายเป็นที่พักเงินแล้วผมว่าพอพอร์ตฝรั่งมีหุ้นการท่องเที่ยวเริ่มเยอะเนี่ยจะเป็นตัวที่ดันให้ลงยากครับ
โอ้โหวันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะสำหรับในเรื่องของทางกลุ่มของการท่องเที่ยวครอบคลุมแบบนี้เลยเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในช่วงของเก๋าเกมกับเราวันนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะคะว่าเราจะนำเอาประเด็นที่ฮอตฮิตติดลมบนแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนมาให้คุณผู้ชมได้อีกแต่สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ